โย่หวัดดีวัยรุ่นยุทธยา วันนี้เราอยู่กันที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์คป่ะจะพาไปเดินดูสัตว์กันวันนี้ ที่นี่ก็เป็นสวนสัตว์ที่มีความร่มรื่นและมีพื้นที่ขนาดใหญ่ มีการจัดระเบียบและพื้นที่แยกสัตว์แต่ละโซนได้ดีทำให้ไม่รู้สึกคับแคบหรืออึดอัดในวันที่คนเยอะ
ทำ
เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาเที่ยวเพราะมีกิจกรรมหลากหลายมาก ดูการให้อาหารยีราฟนี่ใกล้ชิดระดับ โฟร์ เค เลยทีเดียว เสือที่นี่เขาก็สมบูรณ์กันทุกตัว มีใครอยากเล่นกับผมไหม ฉันไม่เล่นกับแกหรอกแต่อย่าเข้ามาใกล้นะ ฉันจะกัดหัวแกดีเด็กๆเอาแครอทมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เอามาเอามาฉันหิวแล้ว
หวัด
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เด็กๆชอบเลยนะครับ นี่ให้อาหารสัตว์อร่อยเลย และพบกับกิจกรรมการตกจระเข้ตกได้ให้กลับบ้านไปเลย
และ
ที่นี่ก็มีทั้งจระเข้น้ำจืดและน้ำเค็มแบ่งแยกเป็นสองฝั่ง โอ้โห ใหญ่โตโมโหลานมาก นอนอาบแดดกันอย่างสบายใจเลยทีเดียว ยิ้มให้กล้องหน่อยพี่เค เดี๋ยวพาไปดูโชว์จระเข้กันนะครับ ในโดมแห่งนี้ พี่เขาก็จับเล่นเป็นจิ้งจกเลยทีเดียว ไหนขอตรวจฟันหน่อยสิแมบไหวมือพี่เกือบหายแล้วนะจับตาดูโชว์นี้ให้ดีๆ
จับ
วิ่งมาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสไลด์มาแล้วก็จุ๊บไปหนึ่งที โอ้เธอหวานเจี๊ยบเขายังไม่หยุดแค่นั้นยังเอาหัวเข้าไปอีกยังยังยังเอาออกมาได้แล้วเสียว
พี่
จบโชว์เราไปดูฮิปโปกันดีกว่า เมื่อคืนหนักไปหน่อยกินแตงโมเยอะไปแล้วไปนอนแล้วเออป่ะไปดูสัตว์น่ารักอีกหนึ่งตัวภรรยาแคทเมียแคทอยู่กันแบบเป็นกลุ่มดูแล้วน่ารักจริงๆ ลิงหนุมานสีขาวนายมีกล้วยไหมกล้วยรู้จักคำว่ากล้วยยังจะตามฉันมาอีกน่ารำคาญจริงๆไอ้มนุษย์นี่ฉันคันนะมาช่วยเกาหน่อยได้ไหมปวดหัวหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยรู้จักผมโมฮอคไหมวัยรุ่นผมฉันเท่ไหมฉันว่าเหมือนหัวหอมมากกว่านะและนี่คือลิงลังสิตมั้งเสียมั้งและถ้าพระนอนล่ะง่วงมั้งพระบิณฑบาตล่ะหิวมั้งหยุดเล่นแล้วไปเอากล้วยมาให้ฉันซะแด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 แน่บอกเลยว่าชุ่มคอ
เฮ้ ฉัน นะ หยุด
Jurassic World ภาคใหม่นี่นี่แกไม่มีอะไรจะดูแล้วเหรอ นี่ขวัญใจเด็กๆกะปิปลาร้าใครมาก็ต้องมาอุ้มสมาชิกใหม่ของที่นี่เรดแพนด้าดูสิทุกคนความน่ารักขนฟูเหมือนหมาเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนหมาเหมือนกระรอกเหมือนหมีผสมกันนั่นแหละน่ารักใครที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับก็แนะนำให้มาแต่เช้านะเพราะกิจกรรมเขาเยอะมากและทริปนี้นะครับอาจจะยังถ่ายสัตว์ได้ไม่ครบทุกโซนแต่บอกเลยว่าสัตว์ที่นี่นะครับหลายชนิดและเยอะจริงๆส่วนตัวผมนั้นนะครับยกให้ที่นี่เป็นสวนสัตว์
สม
number one ที่หนึ่งในใจเลยที่จอดรถกว้างร้านอาหารอร่อยการดูแลสัตว์ที่สะอาดอุดมสมบูรณ์ทุกตัวกิจกรรมก็มากมายเดินกันได้ทั้งวันเหมาะเลยทุกเพศทุกวัยเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์คและฝากกดติดตามกดหัวใจให้ไนท์ไปไหนด้วยนะครับ